สบายดี สวัสดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวคนห้วยยาง มื้อนี้สาวคนห้วยยางกะมีภารกิจกับน้อง
สวัสดีพี่น้องพ่อน้อง อีกคนตัวเองดิ
เอื้อยก็อาบน้ำแหละ <laughs> มีภารกิจมื้อนี้ วันเกิดสาวปิง
แม่น
ก่อนเฮาสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นกะ เฮาก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ลูกสาวเนาะซื้อเค้กแล้วก็ซื้อซินดาดแต่ซินดาดชาวคนก็เอาไปให้เพิ่นเลยเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆพ่อให้ลูกมาส่ำนี้ก็ขอให้ไล่คืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อพ่อเอ้ยขอให้สุขภาพพ่อแข็งแรงเนาะอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ให้ลูกสองคนตลอดไป
แม่นสาธุเนาะเฮาก็ดีใจแฮงที่สิได้ไปซื้อไพ่เอื้อยเพิ่น
หัก ดีใจแฮง หักพ่อเนาะพ่อเพิ่นใจดี
คัก
<laughs> น้องใหม่ไฟแรง
โอ้บอก
เฮาก็สิไปเซอร์ไพรส์สาวปิง เค้ก
ว้าวโคตรงามเลยสีโปรดอีก
งามงามงามคือผู้ซื้อ
แม่นงามคือซื้อเลยพี่น้องหุ่นเพิ่นก็เซ็กซี่มากปิ่นมุนมุนมุน ว้า
<laughs> น้องก็ให้หมุนเอ้ยเป็นวินตายเซ็ตเนาะ
บ่ได้เลยเนาะ
หักเฮาก็ต้องสาเหตุที่เฮาก็บ่เว้นกันว่าเว้นก็บ่เว้นเนาะ คนก็สิตกมันก็เป็นแบบครึมๆเฮาก็ต้องสิไปแต่เว้นแน่
แม่นเพิ่นน้อง
เฮาก็เลยไปไวเฮาอยากกินซี้นดาดอยากฝาก แต่เพิ่นก็บ่ได้รู้ดอกว่าเฮาได้เค้กเอาเค้กมาให้เพิ่นเนาะเฮาก็บอกเพิ่นแต่ว่ามีแต่ซี้นดาดหั้นแหละเฮือนก็ใกล้ๆกัน
แม่นเพิ่นคือสิดีใจ นี่คือเค้ก
หน้าเค้ก
สาวปิ่งสาวลาวเนาะพี่น้อง
สาวปิงสาวลาว
Happy Birthday ก็
งามอหลี
สีคักคัก
งามคือผู้ซื้อเลยเนาะนางเนาะ
แม่นเอื้อยเพิ่นก็จัดสิ
โอ้ยคือเพิ่นสิดีใจ
แม่น
เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นก็คือสิน้อยใจหั้นแหละเพราะเพิ่นคิดว่าบ่ได้เค้กหั้นนะ
แม่นถูกบล็อกอีกเนาะ
เอ้ย <laughs> ถูกบอกอีกนะ
โดนบล็อกอีก
ใส่หลายๆจั่งสิได้
พ่อเพิ่นอันอวยพรวันเกิดก็เฮ็ดโหดเกินพ่อเอ้ยเทื่อหน้าก็อย่าเฮ็ดแบบซี้อีกเด้อน้อยใจได้ไผกันเนาะบล็อกหมู่
บอกสาวปิง
อืม
<laughs> สาวปิงคือสิตกใจแฮง ดีใจเด้ได้ไปเอ้า ได้ไปเซอร์ไพรส์สาวปิงเนาะ เฮาก็ดีใจคือกันเฮาก็เคยแบบเคยได้ไปซี้นะม่วน
อืม
โคตรม่วนโคตรมีความสุขเลยเอ้อฮ้อนๆๆ
จะค่ำแล้วได้ส่ำนี้ก็เนาะ
ค่ำแล้ว สีสันก็เป็นแบบนี้แหละเอ้อ โอ้ๆเทียนก็น้อย สาวขนก็สิเอาไปเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าเฮาสิเอาไปเฮ็ดจั่งซี้ได้ เฮาก็สิตุ้มแพไปแบบบ่ฮู้ว่าเพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าเป็นแม่นหยังเนาะ
แม่น
เพิ่นก็คือสิ
ตอนนี้ก็สิไปเลยพี่น้องไปกับเอื้อยเพิ่น ไปเซอร์ไพรส์เอื้อยปิงเนาะ
เฮาก็สิตุ้มแพไปจั่งซี้เลย ข้อยเป่าแล้วอันหนึ่ง
<laughs> ไปเนี่ยพี่น้องวาดหุ่น เซ็กซี่มากอะ
เพราะว่าเอื้อยอาบน้ำแล้วเพราะว่าไปกินซี้นดาดทำไมแต่งตัวงาม
แม่น
เฮาอยากซี้นดาดเนาะ ทั้งได้กินซี้นดาดทั้งได้กินเค้ก เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะว่าสาวปิงเพิ่นเฮ็ดหยัง ผู้ถือเค้กนี่ก็ม่วนเนาะยิ้มเปิ้นยิ้มเปิ้นอยู่นี่
<laughs> เออเพิ่นก็เบิ่งแน่เนียนแอปคักแต่พี่น้อง
ตุ้มแพจะคือเพิ่นหนาวเนี่ยนะ
เราก็ถ่ายทั้งข้างทีละพี่น้องเอ้ย <laughs> ซื่อ
ถ่ายเห็นคนงามวะ
แม่นสู้ชีวิตแฮงอีหลีเพิ่นน่ะ
อย่าปากอย่าปากมีลมพร้อมมีฝนพร้อมยามฝนสิตกเหน็บใส่มันสิมอด ตอนนี้เราก็สิใกล้ฮอดเรือนเพิ่นแล้วป่ะๆย่างๆ
เราก็ย่างทางหน้าจักสิเตะแข้งล้มตัวเองบ่ได้ ป๊าดย่างทางหน้าว่าซั้น
อย่าเตะแข้งตัวเองนะอย่าปากอย่าปากอย่าปาก ยิ้ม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  อย่าปากนายสาวปิงเพิ่นสิรู้ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ คนไปเซอร์ไพรส์เพิ่นก็ยิ้มเนาะ ดีใจนำเพิ่นดีใจแรง เพิ่นมาไปเตะแข้งตัวเองล้มเลยเนาะ
ผู้ถือกล้องหน่อย
คนถือกล้องเฮาก็น้องปานีเนาะ
เพิ่นจักเฮ็ดหยัง
เอ้ย ทำอะไรอยู่เอ่ย
เออกำลังดังไฟ
สาวปิงกำลังดังไพ
เฮากลับมา Happy Birthday พี่น้อง
เออ
<laughs>
ฮะ
เค
แพลม้แพมแพมแพลมแพมแพม
ก
ขึ้นทั้ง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  โอ้ เออ กำลังดังไพ่มากิน สาวปิงก็กำลังดังไพ่สิเฮ็ดกิน คอยปลดกันเด้อแพร
เค้กคนงาม
โอ้ดีใจแฮง
<laughs>
เค้กคุณพ่อที่ซื้อซินดาดให้ที่ค่อยเว้าหั่นแหละข่อยตัวเจ้าว่ามีแต่ซินดาดน้อยใจบ่
ว่าก็น้อยใจแล้วเนาะคิดว่าสิบ่มีเค้กจักก้อนซะแล้วคิดว่าสิบ่ได้เป่าเค้กมื้อนี้ก็ได้
เพิ่นก็น้อยใจ
โอ้ยป้าอันเตาไฟก็เด้อ
โดยกำลังสีดังไฟ
ดังไผก็บ่ติดจ้ะ <laughs> ติดกันยังบ่แฮง
ที่ต่อเสร็จซินดาดค่ะบ่นี่ค่ะ
โดย กำลังดังไพ่ว่าสิเตรียมจาน
เพิ่นกำลังน้อยใจเนาะได้
สวยงามแฮงอีหลี
เบิ่งหน้าเค้ก
สาวปิงสาวลาว คิดว่าสิบ่ได้เป่าเค้กแล้วมื้อนี้อาบน้ำกินกับบ่น้อยใจ
เอ๊ะ
<laughs>
อธิษฐานอธิษฐาน
คือว่าเอาออกแต่กล่องนี่อยากเห็นคักๆเด้
อืมเนาะแม่น
โอ้ยข่อยก็ได้เนาะ อยากเห็นค่ะ
แกะซอยก็เด้ออยากเห็นเค้กเจ้าของคัก
แกซอยแกซอย เออ
ๆมีโบอีกดีใจเด้
อ่าเออ
อา
งามอหลี
ได้โบอีกเนาะ
มีโบทางข้างเค้กช็อกโกแลตแล้วนี่ เห็นดี
คืองามแท้
เทียนที่สุดแล้วเทียนที่ดับแล้ว
อธิษฐานอธิษฐาน
ขอบใจเด้อคนที่เอาเค้กมาให้แล้วก็ขอบใจเด้อน้องปานีนำเนาะสาวปาน้องปานีกับสาวคน
โดยสุขภาพแข็งแรงเด้อ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทั้งคนเอาเค้กมาให้คือกันเด้อ
โดย
เพราะว่าย่าน เทียนชุดดับ
สุดแล้วนี่
ตัดบ่ใช้มีดใช้ผ้ามีอยู่นะใช้ถ้วยมันเด้
ถ้วยลืมอยู่เพื่อนเอาถ้วยอันนั้นเลย มากินเค้กนำกันเด้อ
มากินเค้กมาตัดเค้กนำกัน มันมืดไปตารางเฮือนพู้นแหละปะ
ไป
ตอนนี้เราก็ได้เวลามา
กินดินดา
ไม่ได้มีว่า
ลืมใส่ปกติเนาะฮะ
พร้อมกับ เค้กเป็นก้อน
ใส่แล้วก็ที่น้องตาลาบว่ากัน
ทำคนเบิดบ่นี่คือลายแท้
มีลูกปืน
บอเฮาสิกินซินดาดหลายกว่าเค้กนะเฮาเลยบ่ได้ตัด
ว่าเลยลูกปืนจักลูกปืนให้เป็นว่าเลย
ก้อนคนละคำเนาะ
โดยข่อยก็อยากกินซินดาดหลายกว่าหั้นนะ
เอาราคารถเปิดว่ารถเต็ม เปิดที่ใส่น้ำมันได้ด้วย
ถ้วยนาง
เอามาเกงมาให้กิน
ปานี
หกลูก
ข่อยตูดหานี่ก็เด้อ
ไปนะ
โดย
ลูกนี่ลูกนี่ลูกมันเนี่ยลูกคนแรงเนี่ย
นางตูดออกก็ได้นางเจ้าแล้วก็ตูดเข้ามานะ ตูดมาหาเอ้ยพี่ก็ได้ค่ะค่ะ
เอาเนี่ยจะปลายปืนจับเอา
ย่อบ่
ยันพัน
ย่อมาหาเอ้ย
ยิงไปเลยยิงไปนำกันเลย เพิ่นกระสอบมันยังมันไปเลยเนาะ
เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่
ตึ้มไปสื่อ
ย่อบังดูตัวนี้
หาก็เป็นเดือนอยู่เลยนะครับ ผมจะเกิดยิงปืนแล้วเลย
อันนี้จะเป็นซีนหมู
โอ้มันกินชื่อของบ้านมัน
กับปลาหมึก
ดีใจติ
คือมือ
สุดๆเลยจะกินให้
มือ
อิ่มๆจากกุ้มจาก 3 มื้อนี่
ฮักเนกา สาวคนหารล่างเองกับมือเนาะแบบว่า อันนี้ก็เป็นของสาวคนเฮ็ดเบิดคู่อย่างแบบมาเซอร์ไพรส์เพิ่นแบบอลีอลอนะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
มันใช้มาก็ได้ผูกไว้แห้ง
คิดว่าสิอาบน้ำมันก็สิ
สาว
ตัวใหญ่นี่
นอนแล้ว
ผู้บ่แม่นเป็นวันเกิดแบบบ่แม่นวันเกิดตัวเองนะตื่นเต้นแทนเพราะว่าเฮ็ดเครื่องกินให้เพิ่นเนาะ
ยันว่าลำ
เพิ่นก็ว่ากำลังสินอนว่าอีก
เอาบวกตัวนี้ก่อน
นอนจะนอนทางรอดได้มาถึง
คันข่อยหานอนบ่ได้ข่อยยังบ่ได้กิน
อย่าไปทางข้างเนาะ เขากำลังน้อยใจคิดว่าสิบ่ได้เป่าเค้ก
เอ๋คิดว่าจะได้กินแต่ซีนดาดบ่
คิดว่าจะได้กินแต่ซินดาแท้ๆคิดว่าสาวคน
เขา
ต้องมีแต่ซินดา
ข่อยก็คิดจังซั่นแหละข่อยก็อยากหัวในใจอยู่เจ้ากำลังแบบหน้าซีโยงๆค่ะได้ซะ
ว่าอะไรอยากหัวในใจเนาะโอ้ยตายเลย
มื้อนั้นข่อยก็ยังน้อย
หัวออกมาก็บอกไหมหัวได้ปากเหรอ
เออ มื้อนั้นก็ข่อยก็น้อยใจเนาะเพราะว่าสาวปิงเพิ่นก็บ่ลิ้นนำข่อยเบิดมื้อที่วันเกิดสาวคนหั้นแหละ คันว่าบ่มีหยังให้เนาะ
มันแช่ว่าดำอะไรนะ
บัดยามตอนแลงเขาดอกมีให้เอ้
มันแช่ว่า
ยม่วน <laughs>
แช่มันตัวบัว
บุครบ
ป้าต้องกิน
มันโน่
บุครบเขาได้มา
ให้กุ้มสามมื้อ
อีกหน่อยตีกันตะกี้มันง่าย
ผักอีหลี
หลายใดบ่แม่น
มันใหญ่
กล้าว่าตัวบัวมอเลยกล้
น้อยๆใด
มันใหญ่
า
มีในตอนซีน
มา มาออก
สุกไวๆหนึ่งกว่าอยากดี
มาบุครบ
อยาก
ป้าแก้ว
มาเรียนะ
นี่แจ่ว
มามาดินี่เด้อ มาเรียกเค้กเด้อ
เข้าก็ที่ออกแล้วพอทันยังบ่เห็นเล่าชื่อข้ามันเหี้ยมาเด้
เออ
บอกเผาอันนี้เจ้าของบริมงเรา
มันชื่อมันอะไรทางกะทิ
เราเห็ดยังลำมุง
ข้าว อีกแล้ว
ตอนใหญ่เนาะนางเนาะ
ข้าวลำไม้ใส่บ้าน
แม่น บ่คือซอยเองเนาะบ่คือแบบ ซอย
ถ้าก็แล้ววันนี้เนาะ
เพราะว่าเอ้ยเห็ดเอ้ยแบบเห็นไปสินะมันคือสิแซ่บเอ้ยว่ะ
แล้ว
ก็คักได้นาง หากมันตอนยาวว่าน้ำมันบ่อยากมีปานใดหั้นนะ เบิ่งนะสิลอง
คือถึงอะไร
ซีมน้ำก่อน
ตีตะหมาด
คัตมาดแล้วนะมันจะกินได้หลาย
คาดโลด ลองซีมน้ำก่อนเด้ออย่าเว้าเด้อ
อย่าพาชิม
แซ่บกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้วเนาะ แซ่บ
พาเห็ด น้ำซุป
ข่อยเฮ็ด แซ่บบ่หรือจางหน่อยหนึ่ง
ครับชีวิตได้เลย
จางๆนิดหนึ่งค่ะ
อันนี้เราโชว์วิดีโอคอลเจอร์
บอกแล้วมันมีคนได้มาเค็ม
ผมคนนั้น
พอดีหลายๆคน
พอดี
ชอบซาพอ
เขาก็ต้องจำน้ำจิ้มเอานะ
ยกโป้แถมก้อยเอาสี่ไปเลย
เนาะ ทำที่ซาพอ
ขอให้สุขภาพเจ้าแข็งแรงเด้อวัน
อยู่
โดนเทือบอ
เกิดปีนี้
โดยสาธุ
สาวตัว
แล้วก็
ทางวัด งาม
ขอบคุณทั้ง
เซ็ตโกเลย
พ่อที่ซื้อหมูกระทะมาให้แล้วก็กับเค้กเนาะ
ไม่เคยซื้อบัตรเองเลยซื้อนั่นนะพัง
ป้อนเค้กใครแน่
เค้กงามๆ
แต่สาวตัวบัตรก็เลยบัตรเลย
เอาบวกอันนี้เด้อ
โดย
เช็ดป้อม
บอ เนี่ยจะสุดท้ายที่กัน
เมียงตก
มันเป็นกระเทย
ภาพดี
ต้องปานี้จับปรับเนาะช็อกโกแลตตกโอ้สิตกอีกเลยสิตกอีกเลยนี่ทางนี้ก็สิตก
ใจดีแล้วบอกเลยง่ายแล้ว มัน
แข็ง
กินเนย
ก็คน
แรง
เอาเด้อ
สาวลม
โดย
แกงบัวแกง
เอ้ยต้องกินก่อนน้อง
งาม
โอ้ยโอ้ย
แซ่บหลาย
ไปยัง
อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ถือว่าโอกาสแล้ว
เป็นได
แซ่บ
เฮ้ยคนที่อย่างหลาบ
เยี่ยม
เบิ่งเจ้าของสิกินหมากแดงๆอันนี้ก็เริ่มมันยังอันนี้
อ๋อ ไม่ตู้เลย
เออ
บลูเบอรี่บ่
เอา
เอาโจอีกแล้ว
เป็นคนใกล้ๆนะปั่น
เฮา เฮาเห็นอยู่แต่เออตัวนี้ก็ยังอยู่เลยเฮาคิดว่ามันมีอันเดียวเลยบ่อยากป้อนหมู่ว่าสิไว้
คนใกล้โง่แล้วเลยที
ก็เอาอีกละ
กินเอง
ก็ว่าแล้ว
เอาสิกินครับกินซินดาด
แชท
สาวคนก็สิ
อร่อย
โทรคุยมันก็ฮู้จักแล้วคน
คอโตไปกินซินดาดก่อนเด้อเพราะว่าจักหน่อยสาวปิงสิกินเบิดกับน้องไปเนาะ
โอ้เดี๋ยวเขาเปลี่ยนแคทเปลี่ยนผู้อื่นมาส่งทางไป
คลิปนี้สาวคนกับ
แชทบ่เป็นไดเฮาเว้า
มาเซอร์ไพรส์สาวปิงเนาะก็
เว้า
ดีใจ
ดีใจนำ
เฮาเว้า
แฮง
เพิ่น
เรื่อง
แม่น
ส่วนตัวเฮาเนาะเขาสิแชทมาทางอื่น
ดีใจแฮง
เปลี่ยนโปรไฟล์
โดยคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนในคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสด
สบายดี
ี